สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สนามตาเมือนธมสเตเดียม เราจะพาท่านผู้ชมมาชมเกมคู่บิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติขโมยแคร์ บรรยากาศการฟาดกันของคู่นี้จะเป็นอย่างไร ณ สนามตาเมือนธมแห่งนี้ บรรยากาศภายในเกมการแข่งขันนั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ
เฮ้อช่องกูสมองไปหมดละ
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับการมาเยือนของทีมชาติขโมยแคร์นำทีมโดยท่านผู้สูงศักดิ์ผู้อยู่เหนือใครๆในใต้ล่าขแมร์เป็นผู้ที่มีเชื้อ
เชียร์พระวงศ์
อามีบา นโรดมแพนที่แปลว่ากระทะนะ
คนบ้าอะไรชื่อกระทะ
แพนโมนิก้า ปาราปาราปะจอม หรือว่าเจ๊โมนิก้านั่นเอง ที่ในช่วงนั้นเขาออกมาประกาศว่าเขาจะกลับมาบุกปราสาทตาเมือนธมอีกครั้ง และแล้วเกมการแข่งขันก็เริ่มขึ้นกรรมการได้เป่านกหวีด
ใครตดวะ
ในนาทีแรกกลับเป็นฝ่ายไทยที่ได้บุกทีมชาติขโมยแคร์ก่อนโดยศูนย์หน้าตัวเป้าที่สั่งตรงมาจากกรุงศรีอยุธยาและแล้วเขาก็
โมนิก้ามาหรือยัง โมนิก้ามาหรือยังรออยู่โมนิก้า
แล้วการซัดดอกสวยๆดอกนี้ก็ทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำไปก่อน 1-0
มันต้องแบบนี้สิป้าอยุธยาสุดยอด ป้าสนใจจะมาเป็นนายกไหม
นายกอะไรเพ่
นายกอบต.
แล้วช่วงเวลาไม่กี่นาทีต่อมาทีมชาติไทยก็เสียท่าในจังหวะนี้ เป็นจังหวะที่ผู้เล่นทีมชาติขโมยแคร์ได้ทำการผลักอกทีมชาติไทยแล้วก็ฝักมือเยาะเย้ยให้เข้าไปหาเขาด้วยนะ
เฮ้ยถ้าเป็นกูนะมึง
ใจเย็นเพ่เก็บร่างกายไปกินเปียกที่ฟ้านี่
เฮ้ย
แล้วจังหวะที่ทางประเทศไทยนั้นเสียท่านี้เราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรด้วยนะมันก็เลยทำให้ทางทีมชาติขโมยแคร์ตีตื้นขึ้นมาเป็น 1-1 นั่นเอง
เฮ้ยเป็นกูนะเตะฟรีคิกแล้วจังหวะนี้ให้มันรู้สมั้งว่าไพ่เป็นไพ่
มีแค่ตีนปุ้มๆเก่งจังเลยนี่
ฮะ
แล้วในนาทีต่อมาตรงกลางสนามก็ได้มีผู้เล่นทีมขโมยแคร์ได้อ้างต่อทีมไทยว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นเป็นของเขมรเราเมื่อทีมไทยได้ยินอย่างนั้นจึงจัดแบบผู้ดีไปหนึ่งบทแล้วก็แนะแนวให้ไปศึกษาเล่าเรียนหาความรู้บ้างนะจ๊ะบ้าบอจริงเชียว
ไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่เลย ไปเรียนมาใหม่ อันนี้ไม่ใช่ของเขมรนี่ไม่ใช่ของเขมร
จัดเลยเจ๊เอาความรู้ไปใส่หัวเขาบ้าง
แล้วการกระทำของทีมไทยนั้นที่ให้ความรู้ต่อคนเขมรที่เคลมว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นเป็นของเขมรเรา ก็ทำให้ทีมไทยนั้นขึ้นนำเป็น2-1นั่นเอง
เฮ้ยเจให้ไปเรียนมาไหมให้ไปเรียนมาไหมคนเขมรรุ่นนี้เข้าไม่เรียนแล้วล่ะเข้าเชื้อแต่ผู้นำชาติเข้าอย่างเดียว โดนเป่าหูปลูกฝังมายังไงก็พูดไปอย่างนั้นเหมือนนกแก้วนกขุนทองนั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้เขาไม่เรียนแล้วเข้าไปข้อเงินกันหมดแล้ว เพราะรายได้มันดีฟาเรียนอีกสุดยอด ไอ้ซ่องมึงเชื่อกูไหมเห็นพูดจ้าจ้าจ้าแบบเนี้ยพอลับหลังว่าเจประเทศไทยเละแน่มึง
จะเหลือซอสเหรอเพ่ ถ้าไม่รับหลังเดี๋ยวก็เสียชื่อประเทศหอข้างแค่แห่งอาเซียนหมดเลยนี่บ้าบอ
อันนี้ไม่ใช่ของเขมร
แล้วในนาทีต่อมาช่วงที่ทีมชาติขโมยแคนั้นได้ถ่ายรูปหมู่กันเป็นพวกกลุ่มคนที่กล่าวหาว่าทางประเทศไทยนั้นได้ขโมยอักษรของเขมรไปซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องปยอนะในขณะที่คนเขมรถ่ายรูปอยู่นั้นก็มีคนไทยไปทำอะไรแบบนี้ ในการกระทำของคนไทยในครั้งนี้ก็ทำให้ทีมชาติไทยนั้นขึ้นนำทีมขโมยแคร์กลายเป็น3-1นั่นเอง
เป็นไงเจอจังหวะนรกมัวบันงานแบบไทยๆเข้าไปถึงกับงงเลยสิมึง
แล้วต่อมาในช่วงท้ายเกมก็มีผู้เล่นของทีมชาติขโมยแคร์ได้ตอบโต้กับทีมชาติไทยที่คนไทยนั้นได้บอกว่าปราสาทตาเมือนธมแห่งนี้เป็นของประเทศไทยพอคนเขมรได้ยินก็บอกว่า
แน่ใจว่าหมู่บ้านตัวเอง
แล้วในจังหวะที่ทีมชาติขโมยแคร์นั้นคิดว่าตัวเองนั้นจะได้1แต้มแน่นอนแล้วก็เดินจากไปนั้นอยู่ๆก็มีคนจากทีมชาติไทยที่อยู่ข้างล่างอะนะเขาได้ทำแบบนี้
คนเขมรคนเขมร คนกัมพูชาไม่ใช่เขมร
ซึ่งในจังหวะที่คนจากทีมชาติไทยนั้นบอกเธอว่าเธอคือคนเขมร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 มันก็เลยทำให้คำนี้นั้นมันบาดลึกเข้าไปในจิตใจจนต้องบอกกับคนไทยว่าฉันคือคนกัมพูชานะจ๊ะไม่ใช่เขมรแต่คนไทยที่เห็นนั้นก็ยังเรียกคำว่าขแมขแมเขมรเขมรต่อไป มันก็เลยทำให้จังหวะนี้โดนใจกรรมการซะเหลือเกินเพราะไปจี้จุดใจดำของพวกเขาได้นะทางเรานั้นก็ไม่รู้ว่าคำว่าเขมรนั้นมันไปเจ็บจึกบาดลึกเจ็บในทรวงของพวกเขาได้อย่างไรทั้งที่คำว่าเขมรนั้นก็มีมานานแล้วคนเขมรก็เรียกกันเองว่าคนเขมรแต่พอคนไทยเรียกคนเขมรว่าคนเขมรกลับรับไม่ได้ซะงั้นบ้าบอจริงเชียว มันก็เลยทำให้จังหวะนี้ทางทีมไทยนั้นได้ขึ้นนำอีกครั้งเป็น 4-1 นั่นเอง และจังหวะสุดสวยนี้ก็ทำให้กองเชียร์ทีมชาติไทยนั้นโห่ร้องกันได้อีกครั้งหนึ่งนะสุดยอดไปเลยอ่ะ
ใช่สิ แผ่นดินไทย แผ่นดินไทย
ต่อมาเมื่อเราคิดว่ามันจบแล้วกลับมีผู้เล่นทีมชาติขโมยแคร์เขานั้นได้ทำแบบนี้ ซึ่งทางทีมแพทย์ข้างสนามได้ลงความคิดเห็นกันว่าเขาอาจจะเป็นภาวะเส้นกระตุก เนื่องจากการที่เขานั้นทำการบริโภค 3K มากเกินไป จนอยู่ๆก็เกิดภาวะเห็นภาพหลอนขึ้นซะงั้นจนเกิดอาการบ้าบอคอแตกแบบนี้นี่เอง ในจังหวะนี้มันก็เลยทำให้ทีมชาติไทยนั้นขึ้นนำทีมชาติขโมยแคร์เป็น 5-1 นั่นเอง
เฮ้ยการกระทำบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้คนไทยเห็นก็ว่าเข้าบ้าไม่เต็มเต็งแต่เราคนเขมรที่เห็นพฤติกรรมอะไรแบบนี้กลับบอกว่าเขาคือวีรบุรุษของเขมรเราสุดยอด ชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับ 3K
แล้วเหตุการณ์ในสนามนั้นยังมีอีกมากมายเลยนะทั้งการป่วนของผู้เล่นเขมรแบบป้าเขมรคนนี้ที่ป่วนในสนามซะจนกรรมการต้องเชิญออกไปนะคาดว่าพอออกไปได้นั้นสิ่งที่เขาจะได้คือ 1. เขาคือฮีโร่ 2. รูปอนุสาวรีย์ AI ที่เราคนเขมรนั้นจะใช้ ChatGPT เจนรูปให้นะ และ 3. กาแฟเขมรกับเงินอีกประมาณ80 บาทพอที่จะเอาไปกินทั้งชาติเลยนะเมียงพระสุดๆไปเลยอ่ะ ทำให้เกมคู่หยุดโลกในสนามตาเมือนทมอารีนาแห่งนี้ประเทศไทยก็ชนะขาดลอยเลยนะ มันก็เลยทำให้กองเชียร์ทีมชาติขโมยแคร์นั้นรู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากเลย
เฮ้แต่รับประคุณท่าน มีแต่ไม่เต็มบาทกับไม่เต็มเต็งเมื่อเบื่อ
แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้เรานั้นรู้ว่าประชาชนของประเทศไทยนั้นมีจิตใจที่รักชาติรักแผ่นดินขนาดไหน
เขารักแผ่นดินกันทุกคนแหละยกเว้น
เฮ้ยพี่เหมียวพี่ใจเย็นพี่ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี้ จากการป่วนของเราคนชนชาติเขมร มันก็ทำให้เรารู้และคาดเดาได้ว่า วันหยุดข้างหน้าหรือวันข้างหน้านี้ จะมีเหตุการณ์บ้าบอคอแตกสุดป่วนอีกมากมายของทางฝั่งเขมรอีกแน่นอน แล้วทางฝั่งประเทศไทยนั้นก็ต้องอดทน อดทน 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 อดทนอดกลั้นกันต่อไปนั่นเอง
ถ้าคุณมึงจะอดทนในขนาดนั้น เอ็งไปนิพพานเถอะ
เดี๋ยวสีกากอบจะพาไปส่งนี่
ฮะ
สวัสดีครับ